สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนหาคนพาเวลฟรีนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขขั้นต่ำนะครับ หนึ่ง ต้องเวล หกสิบแปด แล้วก็อึดพอสมควรนะครับ โดยแนะนำที่เลือดมากกว่า หนึ่งพัน แล้วป้องกันธาตุมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครยังกันธาตุไม่ถึงก็ไปดึงในตลาดเลยครับอันละหนึ่ง เอ็กซ์ ก็พอ สอง ก็คือห้ามเก็บของห้ามตี แล้วก็ห้ามกลับ hideout ตอนตายนะครับ ส่วนมาก map ที่เขาเอามาจะเป็น mod หกแถวนะครับ จะไม่มีให้กดเกิด ตายก็คือกลับบ้านเลย แต่ว่าเราห้ามกดกลับบ้านครับ ให้นอนแช่อยู่ใน map แบบนั้นเลย สาม ก็คือให้วิ่งตามหัวตีให้ใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้ในระยะปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปใกล้จนตายนะครับ อีกข้อหนึ่งผมแถมให้ครับ ก็คือให้ถอดเอฟเฟกต์ที่มัน มันจะมีบางเอฟเฟกต์ที่เหยียบพื้น เหยียบศพมอน แล้วมันจะเรืองแสงอะครับ ให้ถอดเอฟเฟกต์พวกนั้นออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้คนอื่น lag จากนั้นนะครับ ให้มาที่ Discord ของ TFT ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ ให้ดูในหน้า Welcome เลย แล้วก็ทำตามทุกขั้นตอนที่เขียนอยู่ในนี้นะครับ มันจะบอกหมดเลยว่าถ้าเชื่อม Account POE ไม่ได้ทำยังไง ดี เอ็ม หาบอทไม่ได้ทำยังไง มองไม่เห็น Channel ต้องทำยังไง โดยผมจะขอไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ หลังจากทำตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เราควรจะเห็นห้องทุกห้องของ League Abyssal นะครับ จากนั้นให้เลือกห้อง Map Hosting ครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนหาครับ หรือว่าก็รอคนมาโพสต์ใหม่ก็ได้ครับ โดยอันนี้จะเป็นตัวอย่างข้อความนะครับ โดยให้เรามองหาข้อความที่เขียนว่า แอล เอฟ Leisure นะครับ โอ้แล้วผมก็ลืมบอกตอนต้นคลิปด้วยครับว่าให้ดูเซิร์ฟเวอร์ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปวิ่งฝั่งยุโรปเนี่ย มันจะตายง่ายมากเลยครับ เพราะว่ามัน ping เยอะ จากนั้นก็ให้เราคัดลอกข้อความนะครับ แล้วก็ส่งหาเขาในเกมได้เลย แล้วเขาก็จะชวนเราเข้าตี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราวิ่งตามจุดสีม่วงใน minimap อย่างเดียวเลยครับ จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ